ตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมโอท็อป ส.สมหมายครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา เดือนหนึ่งครับ
ประมาณ ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แฟร์เท็กซ์ครับ
อ๋อยอมที่เบียร์ไดเทคเนาะมีใครเป็นผู้ซ้อมบ้าง
ครับ มีพี่ เฟอร์รารี่
อ๋อก็เบิกพี่ๆน้องๆที่นั่นช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ 18ย่าง19ครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยน่าจะ176 77แล้ว
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
73 74ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข้าครับ
วันนี้มาเจอซุปเปอร์เจ๋งเนาะไม่เคยต่อยกันมั้งครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
แต่พี่เขาเป็นมวย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับมวยขวา
วันนี้มาเจอรุ่นพี่วางเกมวางแผนไงดี
ก็1 2 3ไปเรื่อยๆครับพอยกสี่ค่อย
ตามสไตล์เราเลย
ตามตาครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่ลุมพินีแฟร์เท็กซ์ไปครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
อันนั้นกี่ยกอ่ะ
3
3 ยกเวทเท่าไหร่
ต่อย65ครับ
วันนี้5 ยกแล้ว5 ยกที่ต่อยไว้ล่าสุดต่อยไว้ที่นี่เลยเหรอวันนั้นเวทเท่าไหร่
ต่อยโจเซฟครับ อ้อมน้อยครับ 141ครับ
141เป็นไงชนะหรือแพ้วันนั้น ชนะแต่วันนี้มาต่อย144เนาะมันโตขึ้นใช่ไหม
ครับ ใช่
เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ลด.2
12ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ใช่ครับ
คุ้มมากี่กิโล
ประมาณ7 โลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
50-60 ครั้ง
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากแฟนคลับโอท็อปเพื่อเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
ขอโชคดีก่อนครับ